สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับพัดลมตั้งโต๊ะหรือตั้งพื้นแบบนี้นะครับ เราใช้งานไปนานๆนะครับ ก็จะเกิดปัญหาก็คือ เวลาเราจะกดส่ายนะครับ นี่ครับ เขาก็ไม่ส่ายนะครับ หรือบางครั้งเขาส่ายนะครับ แต่ว่าส่ายไม่ นะครับ คือส่ายแบบตะกุกตะกักนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกึกกึกกึกนะครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหากันง่ายๆนะครับ โดยที่เราจะใช้นะครับเป็น เคเบิลไทนะครับเอาใช้แค่เส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้อง ถอดปลั๊ก ไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะถอดฝาครอบด้านท้ายออกเลยนะครับ ก็ พึงระวังแล้วก็จำไว้ครับก่อนที่เราจะ ถอดประกอบ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อย่าลืมถอดปลั๊กไฟออกนะครับ นี่นะครับ ครับเราถอดออกมาแล้วครับ ก็จะเห็นว่า ฟันเฟืองตรงนี้นะครับเขาสึกนะครับทำให้เวลาเรากดแล้ว เขาไม่หมุนนะครับ ผมจะใส่ไว้นะครับ เอาไว้กดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ เดินพัดลมดูใหม่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หมุนนะครับ แต่ว่าหมุน ติดติดดับดับนะครับ นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ซ่อมแล้วก็แก้ไขกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอด ปลั๊กพัดลมออกแล้วนะครับ ครับวิธีการแก้ไขนะครับ เราก็จะใช้ เคเบิลไทนะครับรัดบริเวณคอ2ตัวนี้นะครับ รัดดึงเข้าหากันนะครับ นะครับเราจะรัดแน่นๆเลยนะครับ เพื่อที่จะดึงฟันเฟืองนะครับเข้ามา ติดกับเฟืองตัวใหญ่นี้นะครับทำให้ ไอตัวที่รูดนะครับ เขาก็จะ มาประกบกัน นี่นะครับหลังจากที่เราทำการรัดด้วยสายเคเบิลไทแล้วนะครับเรามาทดลองดูนะครับ นี่นะครับพัดลมเราก็ส่ายแล้วก็นิ่มนะครับไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับก็วิธีการแก้ไขนะครับพัดลมเราไม่ส่ายนะครับ แก้ไขง่ายๆด้วยจุดนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวความร้อนนะครับ เพราะว่า เขาจะเกิดความร้อนถ้าเขาร้อนมากๆครับเขาก็จะเปื่อยขาดไปเองนะครับ ถ้าขาดเราก็สามารถทำใหม่ได้นะครับ นี่นะครับเรารัดตรงคอนะครับคอของเฟืองพัดลมเรานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเรารัดดึงให้แน่นเลยครับดึงเข้าหากันเลยนะครับ แบบนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ